พี่บิ๊กคะ
ว่าไง
พอดีตองอยากจะถามพี่ว่าสามปีที่ผ่านมาเนี้ยค่ะบริษัทเราทำเงินได้เท่าไหร่แล้วคะ
มีอะไรหรือเปล่าตองทำไมจู่ๆมาถามพี่เรื่องนี้
ก็ ตองจำได้อะว่าพี่เคยสัญญากับตองไว้ว่าพี่จะซื้อรถให้พี่ป๊อปอะค่ะ ว่าแต่วันนี้พี่ว่างไหมคะถ้าพี่ว่างเนี่ยเราไปดูรถกันเลยไหมคะ
ได้สิเดี๋ยวพี่เคลียร์งานตรงนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวตอง แต่ว่า ช่วงนี้ตองช่วยพี่ป๊อปบ่อยเกินไปเนี่ยพี่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ตองรู้ค่ะว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่ายังไงแล้วอ่ะเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนี่คะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ก็รู้ว่าแม่เขารักตองมากอ่ะตองไม่อยากทำให้แม่เขาต้องลำบากใจอะค่ะ
ตอง เออพี่คิดว่า แม่เขาไม่ได้รักตองแบบที่ตองคิดหรอกนะ
เป็นไปไม่ได้ค่ะตองไม่เชื่อหรอก แม่เขารักตองที่สุดแล้วนะคะ
โอเคโอเค เอางี้ถ้าเขารักตองจริงเนี่ย ตองลองทำตามที่พี่บอก ตองกลับบ้านไปแล้วก็ไปบอกว่าบริษัทของพี่เนี่ยล้มละลายไม่มีทางแก้ไข แล้วทีนี้มาดูซิว่าถ้าตองไม่มีเงินไปซื้อรถให้พี่ป๊อปเนี่ยแม่เขายังจะสนใจยังจะรักตองอยู่ไหม อ่ะพี่จะรอดู
ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวตองจะกลับไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะพี่รอดูแล้วกันนะคะ แม่คะ พอดีว่า บริษัทพี่บิ๊กอะค่ะเมื่อปีที่แล้วอะขาดทุนไม่มีกำไรเลยอะค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอะเราเพิ่งจะปลดพนักงานออกไปตั้งหลายคนนะคะแม่ เราสองคนอะขายบ้านทั้งหมดไปแล้วนะคะ แม้แต่ที่อยู่เนี่ยเรายังไม่มีเลยค่ะแม่ แม่คะ ถ้าเกิดว่าตองกับพี่บิ๊กอะจะขอแม่มาอยู่ที่นี่ด้วยอะจะได้ไหมคะ
ตอง แต่ตองสัญญากับพี่ป๊อปแล้วไม่ใช่หรอว่าจะซื้อรถให้อย่างนี้ก็ไม่ได้ซื้อแล้วสิ
แม่คะตอนนี้เราสองคนน่ะขายบ้านขายของมีค่าทุกอย่างไปหมดแล้วค่ะ แล้วแบบเนี้ยตองจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อรถให้พี่ป๊อปได้ล่ะคะ
ตองแล้วตองจะกลับมาอยู่ที่นี่ตองได้คุยกับพี่ป๊อปหรือยัง
ก็แม่ช่วยคุยกับพี่ป๊อปให้หน่อยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ เรื่องนี้แม่คุยให้ไม่ได้ตองต้องเป็นคนคุยเอง อ่ะ ก็ได้ เดี๋ยวแม่จะคุยให้
ขอบคุณค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวตองกลับไปทำงานต่อก่อนนะคะ
กลับมาแล้วแม่
อ้าวป๊อปกลับมาแล้วเหรอลูก
อืม โอ้ย
ป๊อป แม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับป๊อปหน่อย
แม่มีเรื่องอะไรอ่ะพูดมาสิ แล้วทำไมต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้นด้วยเนี่ย
วันนี้ตองมาหาแม่ บอกว่าบริษัทมีปัญหา จะมาขออยู่กับเราที่นี่
จริงเหรอแม่ ตองจะกลับมาอยู่กับเราเหรอ โอ้ยแบบนี้ก็ดีดิ มีอะไรก็ให้ตองมันช่วยได้ทันทีแม่งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปซื้อของขวัญสุดพิเศษต้อนรับไปตองมันดีกว่า
ป๊อปลูก ตองมาบอกแม่ว่า บริษัทตองกำลังจะล้มละลาย ขายบ้านขายรถไปหมดเลย ตอนนี้กระทั่งที่อยู่ตองยังไม่มีเลยลูก
อะไรนะแม่นี่แม่พูดอะไรเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง
มันเป็นไปแล้ว ขายบ้านไปแล้ว
อะไรนะแม่ นี่แม่กำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ นี่บริษัทไอ้บิ๊กมันใหญ่ขนาดนั้นมันจะไปล้มละลายได้ยังไง
ป๊อป มันคือเรื่องจริงนะลูก ที่ตองสัญญาว่าจะซื้อรถให้ป๊อป คงซื้อไม่ได้แล้วลูก
อะไรอ่ะ มันสัญญาไม่เป็นสัญญาเลยนะแม่ ไม่รู้ว่าถ้ามันไม่ซื้อรถให้ผมผมก็ไม่ให้อยู่บ้านของผม
ป๊อปลูก ตอนนี้ตองกำลังลำบากนะลูก สีหน้าตองก็ไม่มีความสุขเลย เมื่อเดือนที่แล้ว ตองโอนเงินให้ป๊อปไปแปดหมื่น ป๊อปได้ไปใช้อะไรไหมลูก ถ้าถ้าป๊อปไม่ติดอะไร ป๊อปโอนคืนให้น้องได้ไหม
อะไรแม่ ให้แล้วก็ให้เลยดี ไล่ตองมันเป็นคนมีหนี้มันไม่ใช่ผม คนไหนที่มันมีหนี้ด้วยตัวเองเนี่ยก็ควรจัดการเองสิไม่ใช่คนอื่นเขาเดือดร้อนแบบนี้ จะมาเอาคืนได้ยังไง
ตองมันเป็นน้องสาวของป๊อปนะ ตอนนี้ตองมันลำบาก ป๊อปทนเห็นตองลำบากได้หรอ อะไรที่ช่วยกันได้ ก็ควรที่จะช่วยกันไม่ใช่หรอ
แม่ ตอนนี้ชีวิตฉันมันเพิ่งจะดีขึ้นมาเอง ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาฉุดฉันลงไปอีกหรอกนะ เอาเป็นว่าฉันจะไม่ยอมให้ตองมาอยู่ที่บ้านหลังนี้แน่นอน คำพูดไม่เป็นคำพูดเลย
แล้วแกจะให้แม่บอกตองยังไงล่ะ
แม่ไม่ต้องพูดหรือไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้น เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวฉันโทรเคลียร์กับมันเอง มาสิเดี๋ยวฉันคุยกับมันเอง รหัสเดิมใช่ไหม
ใช่ลูก
เอ้ามาแล้วเหรอตอง
มันไม่ได้เป็นเหมือนที่พี่คิดนะคะ นี่ไงคะแม่โทรมาแล้ว ค่ะแม่ พี่ป๊อปว่าไงบ้างคะ
นี่ตอง ฉันจะบอกแกไว้เลยนะ ถ้าแกไม่มีปัญญาซื้อรถให้ฉันเนี่ยแกก็อย่าเหยียบเท้ามาที่บ้านของฉันเด็ดขาด แกนี่มันแย่จริงเลยว่ะ มีหนี้ของตัวเองเนี่ยจะมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแบบนี้ได้ยังไงฮะ
พี่หมายความว่ายังไงอะพี่ป๊อป
ฉันว่าฉันพูดกับแกชัดเจนแล้วนะตอง แกแต่งงานกับไอ้บิ๊กเนี่ยมาตั้งหลายปีแล้วแม้ทำตัวรวยกันจะเป็นจะตายเงินเก็บไม่มีกันเลยใช่ไหมฮะ ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไปเป็นขอทานใต้สะพานนู่นไป
นี่พี่พูดแบบนี้ได้ยังไงอะที่ผ่านมาตองก็ให้เงินพี่ให้เงินแม่ใช้มาตลอดไม่ใช่หรอ แล้วใครมันจะไปรู้หรอว่าบริษัทมันจะล้มละลายอะ แต่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกตองจะไม่กลับไปเหยียบบ้านพี่อีก
ผมไม่ได้ตอง ได้ ต่อไปเนี้ยก็ไม่ต้องมายุ่งกันอีกและรถเนี่ยก็จะไม่ซื้อให้ด้วยแค่นี้นะครับ
โอ้โหมันกล้าขนาดนี้เลยวะไอ้บิ๊ก จบแล้วแม่แค่นี้แหละ เฮ้ยไปสนใจเลยลูกที่มันไม่มีประโยชน์อะ
ตองใจเย็นๆก่อนนะ ตองอย่าไปเสียใจเลยอะ ทีนี้ ตองก็รู้แล้วใช่ไหมว่าใครเนี่ยที่รักและหวังดีกับตองมากที่สุด
ทำไมอ่ะพี่บิ๊ก ลูกสาวแต่งงานออกมาอยู่ข้างนอกบ้านอ่ะมันไม่ใช่คนในครอบครัวแล้วหรือไงอ่ะ
ตอง ตองฟังพี่นะ ตองจะดูแลครอบครัวเนี่ยมันไม่ผิดเลยสักนิดเดียวอะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยใครได้หรอกตอง ไอ้เรื่องรถเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่ซื้อให้พี่ป๊อปไม่ได้ แต่ว่าพี่อยากให้ครอบครัวตองเนี่ยรักในแบบที่ตองเป็นตองจริงๆไม่ใช่รักที่เงินทองของตองอะ แล้วอีกอย่างเนี่ยตองก็ไม่ต้องไปโกรธอะไรแม่เขาหรอกนะ เพราะว่าพี่ป๊อปเนี่ยเขาดูแลแม่ดีมาตลอด เขาไม่กล้าเถียงอะไรอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ตองฟังพี่นะ ตองสามารถกตัญญูกับใครก็ได้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่ตองต้องกตัญญูให้ถูกคน เข้าใจไหม
ค่ะ
คำว่ากตัญญูบางคนเขาอาจจะมองว่าเป็นแค่หน้าที่แต่คนที่ทำให้เขาทำให้ด้วยหัวใจ